นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ในการ ร่อนลม ของจุฬาเหินฟ้าชายเขื่อนภูกระแต ตัวนี้ก็เอาขึ้นเทสใหม่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เอาขึ้นตอนแรกตั้งแต่ตอนเย็นๆนะครับ ว่าว ทรงนี้สีนี้นะครับ เรามีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ ก็คือเราทำออกมาเป็น เอกลักษณ์คู่แฝด นะครับ ตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ ความยาวของปีกนะครับ สองเมตรยี่สิบกำลังเล่นดี สำหรับคนที่ชอบรุ่นใหญ่นะครับ ส่วนตัวเล็กๆเราก็ทำนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งเมตร เมตรยี่สิบ เมตรสี่สิบ เมตรหกสิบ เมตรแปดสิบ เราก็มีนะครับ สนใจอยาก เอาไว้ เล่น อยากเอาไว้เป็นเจ้าของนะครับ ก็ทักแชทเข้ามานะครับ ที่ จุฬาเหินฟ้าชายเขื่อนภูกระแตนะครับ